สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมมาในช่องซื้อขายที่ดินครับผม วันนี้เรามีที่ดินสวยๆงามๆมาอีกแล้วครับ หนึ่งแปลงครับผม นี่เลยครับ เดี๋ยวผมจะโชว์รูปแปลงให้ดูนี่ครับ นี่ครับ ที่ดินแปลงนี้2ไร่1งาน60ตารางวาครับ นี่ครับมันจะยาวลงไปครับ หน้ากว้างก็ประมาณ20เมตรครับผม นี่ครับหน้ากว้าง20เมตร พาไปดูถนนครับผม นี่เป็นถนนใหญ่ ครับห่างจากถนนใหญ่ประมาณสัก50เมตร60เมตรได้ครับนี่ครับ อยู่ข้างนอกนะครับ ทางเข้า ไม่ไกลครับไม่ไกล น้ำไฟถึงครับ มีหม้อแปลงด้วยอยู่ตรงหน้าที่ดินเลยครับ นี่ครับดินข้างๆ บริเวณข้างๆครับผม เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูครับ นี่ครับรูปที่ดินแปลงพิกัดดินของเรา นี่ครับ ที่ดินแปลงนี้2ไร่1งาน60ตารางวาครับผม เราขายไร่ละ 250,000 แต่ขายยกแปลงครับผม ยกแปลงเอาไปเลย 500,000 ครับผม ค่าโอนค่าภาษี เรามาคุยกัน หรือ inbox เข้ามาก็ได้หรือทักแชท ทิ้งคอมเมนต์มาก็ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทร ไว้ใต้คลิปให้นะครับรายละเอียดทุกอย่างครับไปครับเราจะไปดูถนนทางเข้าทางนอกครับผม นี่ครับนี่คือทางเข้า ของแปลงที่ดิน2ไร่1งาน60ตารางวาของเรา ที่ดินสวยๆงามๆนี่ครับ ถนนเส้นนี้ก็จะไป บ้านหนองลาด ทะลุไปโรงน้ำตาลได้ครับเส้นนี้ เป็นทาง ถนนชนบท นะครับ มีทางเข้ามีน้ำ มีไฟให้ ถนนเส้นนี้ แล้วก็ถนนฝั่งนี้ จะไปอบต.ขมิ้นหรือเข้าตัวเมืองสกลนคร เส้นนี้ติดถนน ครับ เดี๋ยวดูรอบๆของแปลงอันนี้แปลงที่ดินที่ติดกันนะครับผม เขาก็ ทำนา แปลงของเราจะอยู่ทางไหนเนาะอันนี้แปลงข้างๆติดกัน ด้านคน ถนนสะดวกสบาย ห่างจากตัวเมืองสกลนครประมาณ 20-30 กิโลได้ครับผม ฝั่งถนนตรงข้าม ใครสนใจก็ คอมเมนต์เข้ามาครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลย ถ้าสนใจ คลิปนี้วิดีโอนี้ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ในช่องซื้อขายที่ดินคุณจะไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆสำหรับวิดีโอของเรา ขอบคุณนะครับ ที่กดติดตาม สนใจ ทักแชทเข้ามานะครับหรือคอมเมนต์เข้ามาเลยแต่ผมจะทิ้งเบอร์โทรรายละเอียดให้ในใต้คลิปนะครับผม คลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม